คุณครูเห็นรถบรรทุกปูนนะคะ มันยาวมากเลยอะ เพิ่งเคยเห็นรถบรรทุกที่ยาวๆ แบบนี้ค่ะ มันยาวมากเลยนะ แล้วปูนแต่ละลูกก็เรียงซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบสวยงามค่ะ โอ้ ยาวมากเลยค่ะ ยาว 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 ยาวยาว โอ้ ปูนแต่ละลูกนี่หนักมากๆ เลยนะคะเนี่ย มีความสามารถพิเศษมากเลย เอาใส่หัวแล้วก็เดิน เดินไปเก็บในสโตร์ค่ะ หนักปะค่ะ อ๋อ ธรรมดา แต่ตัวเองยกไม่ได้นะเนี่ย ตัวเองยกไม่ได้เลย แบบมัน 50 โลเนาะ หนักมากอะ แต่ธรรมดา เก่งมากเลย โอ้ย ผู้หญิงยกปูน สามารถยกได้ หนักมาก เขาบอกธรรมดา ใส่หัวพู้นล่ะ
ร้อน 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 ตอนนี้มันร้อนปูน
อดทนมากเลยเนาะ ยกได้ผู้หญิงค่ะ มันหนักมากๆ เลย คุณครูยกไม่ขยับเลยนะ 50 กิโล 50 กิโลนี่แบบไม่ธรรมดานะคะ แต่เขาสามารถดึงลงมา
เหลืองอร่ามดีกว่า เหลืองดีแท้ ดีกว่า นั่น ข่อยว่าแล้วแตกโจ้ โจ้ใส่เหลี่ยมด้วยนี่ เอานั่นมาเมื่อกี้
เดี๋ยวจะเอาเนี่ยมาใส่
แตกแล้วค่ะ
เอาเร็ว อย่าลืมเหลี่ยม เอามาหน่อยพี่ เล็กนะ ขวามือ ขวามือ ขวามือดีกว่า
เอ้ย
โอ้ย เนี่ย ข่อยบอกแล้ว อย่าได้ใส่เหลี่ยม